เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักหลายคนอาจจะมีประสบการณ์นะครับ บางคนลดน้ำหนัก บางวิธีเนี่ยเราพบนะครับว่าผมจะร่วงมากขึ้นกว่าเดิม ที่เราเจอได้บ่อยๆก็คือคนที่ทาน ketogenic diet ครับ มักจะมีปัญหาผมร่วงชัดเจนครับ สาเหตุที่เกิดการผมร่วงเนี่ย มีอยู่สองแบบครับ แบบหนึ่งก็คือเป็นภาวะปกติของร่างกายเรา ร่างกายของคนเราเนี่ยจะมีการผลัดขนหรือผัดผลัดผมนะครับ ทุกๆ สองถึงสาม ปี แต่จะไม่ผลัดพร้อมกันทีเดียวนะครับ จะทยอยผลัด โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่มีผมร่วง ในช่วง ชีวิตปกติประจำวันเนี่ยเราก็มีครับ แต่ว่าจะไม่เยอะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะร่วงไม่เกิน หนึ่งร้อย เส้นต่อวันนะครับ ซึ่ง หนึ่งร้อย เส้นเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับเนาะ แต่คนปกติจะน้อยกว่านั้น เราก็จะเห็นได้ง่ายๆจากการที่เวลาที่เราอาบน้ำ เราก็จะมีเศษผมตามท่อระบายน้ำนั่นเป็นลักษณะอาการปกติครับของคนที่มีภาวะผลัดขนหรือผลัดผมนะครับ แต่ทีเนี้ยในคนที่ลดน้ำหนัก ด้วยวิธีที่ ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายเท่าไหร่ครับ น้ำหนักอาจจะลดได้จริงครับ แต่ร่างกายจะเกิดภาวะขาด สมดุลของร่างกาย โดยเฉพาะยิ่งขาดสมดุลอาหาร สิ่งที่ตามมาก็คือจะทำให้การเจริญเติบโต ของ รากผมผิดปกติไป ทำให้เกิดการหลุดร่วงของรากผม ทำให้เกิดอาการผมร่วง ในปริมาณที่มาก จนเห็นได้ชัดเจน ส่วนใหญ่มักจะเกิน หนึ่งร้อย เส้นต่อวันครับ ซึ่ง เกิน หนึ่งร้อย เส้นต่อวันเนี่ยแน่นอนครับ มันก็จะเป็นผมร่วงเป็นกระจุกกระจุกอย่างที่เราเห็นกันนะครับเนาะ การที่มีภาวะผมร่วงเป็นอีกหนึ่งอาการนะครับ ที่บ่งบอกให้เรารู้ว่า ร่างกายเราเสียสมดุลครับโดยเฉพาะยิ่งในกรณีหลังเป็นการร่วงที่ไม่ได้เกิดจากการผลัดขนใน ชีวิตปกติ ถ้าเป็นการร่วงที่เกิดจากการลดน้ำหนัก แสดงว่าการลดน้ำหนักชนิดนั้นนะอาจจะทำให้สุขภาพร่างกายเราเสียสมดุลไปครับ ให้เราลองสังเกตดูครับว่า โปรแกรมที่เราลดน้ำหนักอยู่เนี่ย